ทางด้านมูลนิธิอุบลราชธานี อนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัย จัดการประชุมหารือการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ พร้อมลงนามในสัญญาจ้างระหว่างมูลนิธิกับผู้ประกอบการ ที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พลตรีอัดสิงหสถิต รองแม่ทัพภาคที่สอง ประธานกรรมการมูลนิธิ อุบลราชธานี อนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัย นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะกรรมการ และคณะที่ปรึกษา มูลนิธิอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัย ร่วมประชุมหารือการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ขนาดเท่าพระองค์จริง ในพระอริยบทประทับ เพื่อให้ประชาชนสักการะบูชากราบไหว้ หรือพักผ่อนหย่อนใจ และศึกษาเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรม โดยในขั้นต้นกำหนดประกอบพิธีในวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณด้านข้างศาลหลักเมืองทางทิศตะวันตก ตามทะเบียนราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ อบ จุดสาม บางส่วน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เทศบาลนครอุบลราชธานีได้เห็นชอบให้จัดสร้างในโอกาสนี้ได้จัดพิธีลงนามในสัญญาจ้างก่อสร้างแท่นฐาน และการหล่อองค์พระรูปพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ระหว่างมูลนิธิกับผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ตามแนวทางของกรมศิลปากร และผ่านการพิจารณา โดยคณะทำงานของมูลนิธิ ปัจจุบันมูลนิธิมีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งด้านสถานที่ก่อสร้าง ความพร้อมด้านงบประมาณที่มาจากแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัย ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนก่อสร้าง ดังนั้นสิ่งที่จะดำเนินการต่อจากนี้ คือมูลนิธิจะเร่งลงมือสร้างพระอนุสาวรีย์เพื่อเป็นศูนย์กลางแห่งความรักความสามัคคีของชาวอุบลราชธานีต่อไป
มีการ